พระกระโดดไปหาให้เลือกอันนี้เจอด้วยตัวเองนะ
พี่นัทขึ้นจอจะได้สวย
นี่องค์เนี้ยค่ะ
อะไรครับ
พี่นัทตกใจผอ.ก็ว่าเอ้า คือผอ.ยืนหันหลังจริงป่ะแล้วพี่ก็ อยู่ๆพระตกลงไปพี่ก็รีบก้มทันทีเลยแล้วพระอยู่ตรงเนี้ย แล้วไม่มีใครอยู่ตรงนี้ผอ.ก็ยืนหันหลังเดี๋ยวมาดูน่าจะออก
ผมคิดว่าอยู่ตรงนี้แล้วลื่นลงมา
ไม่ได้ลื่นเลยพระอยู่ข้างในด้วย
โทษครับโทษครับโทษครับ
ไม่ใช่อยู่ใกล้พี่ด้วยนะ
อยู่ตรงนี้
อยู่ฝั่งนี้นะ อ่ะอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ กระเด็นตกลงไปพี่ก็รีบก้มรับแล้วพี่อุ้ย แล้วก็เลยหยิบขึ้นมาคือองค์นี้พระจะไปด้วย
สวยมาก
เนี่ยคือองค์นี้เป็นเรื่องปาฏิหาริย์ที่พี่ นัดดอนเมืองเจอด้วยตัวเองนะพี่ยืนหัวเราะ เอาไหมองค์นี้ ไม่เอาได้เลยถ้ากระโดดไปหา
พระมาหาแล้ว
พระมาหาแล้วดูตาพี่เขาดิ
ท่านมาหาแล้ว
หันหน้าไปดูกล้องหน่อยดูตากล้อง
เราต้อง
ฟังอีก
อยู่ตรงนี้ นี่
ฟัง
เจอด้วยตัวเองอ่ะคิดดูว่าไกเซอร์อยู่ฝั่งนี้ด้วยนะไม่ใช่อยู่ทางนั้นนะแล้วผอ.ก็หันหลัง
โอเคครับ
ได้ยินดังปุ๊บอุ้ยพี่นัดร้องเลยนะ ตกมาได้ยังไงพระเลือกคนนี่แหละและท่านก็บอกว่ากูคือมึงเจ้าของกูอะไรประมาณนี้ งงเลย
โอเคครับ
เจอด้วยตนเอง